สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ จากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว ผู้สื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราช และพระชายานยารินทสินีเทวีนะคะ แล้วก็นำธรรมะดีๆของเสด็จพ่อองค์เพชรนะคะ มาแบ่งปันลูกหลานที่ศรัทธาในพระองค์ท่านนะคะ อันนี้ก็เป็นคำถามที่ว่าเวลาที่เราต้องอยู่ในที่ทำงานอยู่ในสังคมแบบนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นการที่เราจะต้องอดทน ด้วยมารยาทนะคะ เก็บข่มอารมณ์อย่างสมมติว่ามีแต่เจ้านายแล้วเราเป็นลูกน้องเนี่ยสถานะเนี่ยทำให้เราเหมือนกับเออไม่ยอมเขาเราก็เดี๋ยวไม่มีงานทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องอดทน ทีนี้พอมาปฏิบัติธรรมนะคะ มันมีแต่ความเก็บกดอัดอั้นตันใจ แล้วก็เหมือนกับความเก็บ กดข่มอารมณ์ทับทับอารมณ์เนี่ยทำให้การรู้เท่าทันอารมณ์เนี่ยมันมันไม่ค่อยได้แล้วเวลาที่มาทำนั่งวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งวิธีของวิปัสสนากรรมฐานคือรู้เท่าทันอารมณ์ตามความเป็นจริง แต่ว่าณขณะตอนนั้นนะมันรู้เท่าทันไม่ได้หรอกถ้ารู้เท่าทันมันคงจะต้องปล่อยอารมณ์ออกมาแล้วระเบิดออกแล้วเราก็ค่อยมาดู ซึ่งมันคงไม่ทันนะพี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะในพี่มินเข้าใจพี่มินเข้าใจนะคะ ก็คือไอตอนที่เราจะต้อง อ่าอยู่หน้างานอะนะคะ อารมณ์สมมติโดนเจ้านายตำหนิมาโกรธนะคะ เราคงมีอุปกรณ์อะไรเราคงต้องใช้อันนั้นนะคะ จะมานั่งเลือกว่าจะเป็นสมถะหรือวิปัสสนาอะไรคงไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราก็ต้องเออคือถ้าเรายังจะต้องเลี้ยงชีพอยู่นะคะ ถ้าเราไม่ได้วางใจได้จริงๆว่าโอเคไม่มีงานทำฉันก็ไปอยู่วัด ถ้าเราวางใจอย่างนี้ไม่ได้จริงๆ เราจำเป็นที่จะต้องรักษาสิ่งที่เลี้ยงดูชีวิตเราไว้นะก็คือการทำงานนะคะเนี่ยเราก็ จำเป็นที่จะต้องยอมรับทุกๆอย่างนะไม่ว่าอารมณ์ที่มันจะถูกเก็บกดดูวิปัสสนาไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยมันคือเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นวิถีที่ที่เราเลือกอะนะคะเราเลือกนะคะบางคนบอกเปล่าพี่หนูไม่ได้เลือกแต่หนูไม่มีทางเลือกอื่นอ่ะเนี่ยไงก็เราเลือกอันนี้นะคะเราคือมันมันไม่ใช่เรื่องน่าขำพี่มินเข้าใจนะคะคือปฏิบัติเราก็อยากปฏิบัติแต่ทีนี้เนี่ยเราจะให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างให้มัน perfect ในชีวิตเนี่ยมันมันก็คงไม่ได้นะคะเรานอกเสียจากว่า อ่ะมันก็คงต้องยอมรับแม้ในเรื่องปฏิบัติธรรมที่ศักยภาพของเรามันอาจจะถูกปลดปล่อยมาได้ไม่เต็มที่เพราะว่าเราไม่สามารถทุ่มเทอ่าการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่สามารถทำได้ตามรูปแบบแนวทางปฏิบัติได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเหมือนกับอย่างอย่างเมื่อสักครู่ที่บอกว่าอ่ะโกรธปุ๊บจะมานั่งโกรธเนาะโกรธเนาะแบบบางคนบอกว่าทำไม่ทันอ่ะสมมุติว่าอ่าบางคนบอกว่าตัวเองทำทันอันนั้นก็แปลว่าก็ก็แปลว่าตัวเองทำทันแต่ว่าศักยภาพของคนเรามันมันมันไม่เหมือนกันหน้าหน้างานตอนนั้นทำอะไรได้ไปก่อนมันก็ต้องทำอันนั้นใช่ไหมคะเนี่ยดังนั้นเราก็คือคนเราเปรียบเทียบกันไม่ได้นะคะเปรียบเทียบกันไม่ได้เอาเราดีกว่านะคะเนี่ยถ้าอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะคะการประมวลพิจารณาในการปรงใจทั้งหมดก็คือเราก็ต้องคิดว่า ในเมื่อของเรามันเป็นแบบนี้นะคะการปฏิบัติก็ได้ไม่เต็มที่แต่ถามว่ายังได้ปฏิบัติไหมก็ยังได้ปฏิบัติแล้วก็เอาอันนั้นนะคะคือมันก็จะต้องมีความยินดีพอใจนะคะเมื่อยินดีพอใจความดิดดิ้นความต่อต้านในสถานการณ์หรือวิบากกรรมหรือว่า setting ของเราในระบบ system ของเราอย่างเงี้ยนะคะเมื่อไม่ต่อต้านเมื่อ น้อมใจตามและพยายามมีสติเท่าที่จะทำได้นะคะ ทุกๆอย่างพี่มินว่ามันจะมันจะดีขึ้นสิ่งที่มันอาจจะยังไม่ดีขึ้นนะคะเพราะว่ามันก็มาจากแรงต่อต้านของเราตรงนี้ด้วยอย่างหนึ่งนะคะคือต่อต้านในสิ่งที่เราต้องเผชิญนะคะพี่มินรู้นะว่าสิ่งที่ต่อต้านเพราะเราไม่ชอบเนี่ยนี่นี่คือหน้าที่ของวิปัสสนาเลยวิปัสสนาคือเราจะต้องคล้อยตามในอารมณ์ที่เราจะต้องเผชิญนะเราไม่เลือกอารมณ์เนี่ยแหละฝึกตรงนี้ก็เพื่อมาออกมาอยู่ข้างนอกชีวิตที่เราเลือกวิบากดีให้เข้ามารับอย่างเดียวไม่ได้นะคะดังนั้นก็ปลงใจคิดแบบปลงใจด้วยนะคะปลงใจนี้มันไม่ได้แปลว่าปลงให้ท้อนะแต่มันต้องปลงให้ยอมรับยอมรับจะได้ไปต่อได้นะคะอันนี้ก็ขอ ฝากไว้นะคะฝากไว้สำหรับแนวคิดนะคะเป็นแนวคิดสำหรับนักปฏิบัติด้วยแล้วก็ยังต้องทำงานเดี๋ยวก็วิปัสสนาสมถะเลยหนูสับสนไปหมดนะคะก็คือวิปัสสนาได้ตอนไหนก็วิปัสสนานะคะเราเราพยายามเท่าที่จะทำได้ก็คือเราต้องยอมรับว่าเราอาจจะไม่คล่องนะคะแล้วทีนี้ก็บางทีมันยังคล่องกว่าในการห้ามอารมณ์ก็ก็คือมันต้องค่อยๆนะคะค่อยๆจะเมื่อเจริญวิปัสสนาได้คล่องขึ้นเนี่ยวิปัสสนาจะมาก่อนเลยนะคะในในตอนที่อารมณ์มันปะทุนะก็ค่อยๆสะสมไปนะคะไม่เป็นไรนะคะ skill ตรงนี้มันเพิ่มกันได้นะคะโอเคงั้นพี่มินก็ขอฝากไว้เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับนักปฏิบัติทุกๆท่านนะคะแล้วก็ยังต้องดำเนิน ชีวิตไปตามปกตินะคะงั้นก็ขอฝากเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วฝากช่อง YouTube พญาเพชรพระนาคราชด้วยนะคะแล้วก็มาร่วมบุญสร้างท้าวสมุทรเทวาเทวีกันเยอะๆนะคะเสด็จพ่อองค์เพชรท่านเมตตาพวกเรานะคะเราก็มาร่วมสร้างบุญนี้กับท่านกันท่านไม่ได้สร้าง สิ่งสิ่งนี้เพื่อตัวท่านให้คนได้รู้จักท่านแต่ท่านสร้างเพื่ออย่างน้อยให้ท่านเป็นตัวกลางในการที่สต็อกพลังงานอันเป็นพลังงานที่ดีที่สามารถช่วยต้านทานภัยพิบัติได้นะคะโอเคขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ